เห็นกับตาตัวเองเลยว่า วิจัยในชั้นเรียนเปลี่ยนคุณครูได้จริงๆ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องลงมือเรียน เพราะการเรียนรู้ที่ดีที่สุด คือการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำค่ะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะดลได้ไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่าวิจัยชั้นเรียนเปลี่ยนครู ฉันจะเป็นครูที่ดีขึ้นได้อย่างไร โดยศาสตราจารย์นายแพทย์วิจารณ์พานิชนะคะ คิดว่าถ้าใครอยู่ในแวดวงการศึกษาเนี่ยก็คงได้ยินชื่อเสียงของอาจารย์วิจารณ์มาไม่มากก็น้อยนะคะ ทีนี้หลายคนเนี่ยได้ยินคำว่าวิจัยนะคะ ก็อยากจะปิดคลิปนี้หนีกันไปเลยนะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าช้าก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไป ขอพักคำว่าวิจัยไว้ก่อน ลองมาดูประโยคที่2กันนะคะ ฉันจะเป็นครูที่ดีขึ้นได้อย่างไร โดยทั่วไปแล้วนะคะ การพัฒนาคุณครูนะคะ ที่ทำกันอยู่ทุกวันเนี่ยก็คือการพาคุณครูเนี่ยออกไปอบรมใช่ไหมคะอบรมบ้างเสวนาบ้างเวิร์กช็อปบ้างนะคะ2วันบ้าง3วันบ้าง5วันบ้าง ทีนี้ตัวดลเองเนี่ยค่ะเคยเป็นทั้งคนที่เข้ารับการอบรม แล้วก็เคยเป็นคนให้การอบรมแก่คุณครูนะคะ ทั้งประสบการณ์ทั้งสองส่วนทำให้ดลตั้งคำถามจริงๆว่าเอ๊ะการอบรมแบบนี้มันมีประสิทธิภาพประสิทธิผลจริงไหม แล้วก็จากประสบการณ์เนี่ยที่เคยเข้ารับการอบรม ถึงแม้ว่าดลนะคะจะตั้งใจมากๆเลย ไม่วอกแวกไม่เล่นมือถือนะคะ ตั้งใจจดทุกกระเบียดนิ้ว ปรากฏว่าพอเราเอากลับเข้ามาทำงานนะคะ ในสถานการณ์จริง เรากลับนำความรู้เหล่านั้นมาประยุกต์ใช้ได้ยากมากๆ เพราะว่าสถานการณ์นะคะที่มันเกิดขึ้นหน้างานของเราเนี่ยไม่เหมือนกับสถานการณ์ที่ถูกจำลองให้เรียนในห้องสัมมนา สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอเราเจอปัญหาเราไม่รู้จะปรึกษาใครนะคะ เราแก้ไม่ได้ เราก็เลยกลับไปทำพฤติกรรมแบบเดิมๆนะคะ ดังนั้นการอบรมเสวนาต่างๆ ที่เราลงทุนกันไปนะคะ ทั้งเรื่องเงินเรื่องเวลา มันดูเหมือนจะไม่ค่อยมีประสิทธิภาพประสิทธิผลสักเท่าไหร่เลย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่โดนทดไว้ในใจนะคะ จากช่วงเวลาปีการศึกษา 2562 นะคะดลได้ไปทำงานกับคุณครูทำเรื่องวิจัยในชั้นเรียน แล้วก็ได้เห็นกับตาตัวเองเลยว่า วิจัยในชั้นเรียนเปลี่ยนคุณครูได้จริงๆ ก็เลยรู้สึกว่าจริงๆ แล้วนี่แหละคือเครื่องมือที่ถูกต้องในการพัฒนาคุณครู ประกอบกับได้มาอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็รู้สึกเห็นด้วยมากๆว่าวิธีการพัฒนาคุณครูที่ถูกต้องจริงๆ แล้วเนี่ยต้องไม่พาคุณครูออกไปจากห้องเรียนนะคะ ไม่พาคุณครูออกไปจากโรงเรียน สิ่งที่ต้องทำเนี่ยคือให้คุณครูเรียนรู้แบบ active learning นะคะ แล้วก็ใช้วิจัยเป็นเครื่องมือพัฒนาคุณครูค่ะ ก่อนจะเข้าประเด็นนะคะ ขอเมาส์เรื่องหนึ่งนะคะ คือว่าตอนที่ดลได้เข้าร่วมโครงการทำงานกับคุณครูใหม่ๆ ดลจะได้รับบรีฟนะคะ จากหลากหลายท่านมากๆว่าห้ามพูดคำว่าวิจัยเด็ดขาดนะคะ พูดทีไรวงแตกทุกทีนะคะ จนวันนี้เนี่ยจบไปแล้ว1โครงการ ดลก็ยังสงสัยอยู่เลยว่าทำไมคุณครูถึงกลัวการวิจัยขนาดนั้นนะคะ ถ้าเกิดในคลิปนี้เนี่ยมีคุณครูท่านไหนเข้ามาฟังนะคะ ช่วยพิมพ์แลกเปลี่ยนให้ดนฟังหน่อยว่าคุณเนี่ยมีมุมมองทัศนคติยังไงกับคำว่าวิจัย ทีนี้เนี่ยดนเคยได้ยินมาว่าที่ประเทศอื่นๆนะคะ อย่างเช่นประเทศสิงคโปร์การวิจัยเป็นเรื่องใหญ่ของเขามากๆนะคะ โดยคุณครูจะมีการวิจัยในชั้นเรียนเนี่ยเป็นฟอรัมที่จัดแยกออกมาเลย แล้วก็คนที่ถูกคัดเลือกให้ขึ้นไปพูดบนเวทีนะคะ พูดผลงานของเขาจะเรียกว่าเป็นเกียรติเป็นศรีกับวงตระกูลได้รับการยกย่องมากๆ โดยส่วนตัวนะคะ ดนก็อยากให้ประเทศไทยมีฟอรัมแบบนี้บ้างนะคะ เพราะว่ามันจะได้ช่วยนะคะ ให้คุณครูเป็นนักวิชาการเรื่องการเรียนรู้จริงๆนะคะ วันนี้อยากจะยกตัวอย่างกรณีศึกษาหนึ่งตัวอย่างนะคะ ที่ดนได้ไปร่วมทำงานกับคุณครูมา เป็นการวิจัยในชั้นเรียน ก็หลังจากที่จบกรณีศึกษานี้แล้วเนี่ยเราจะมาถอดบทเรียนกันนะคะ ว่าวิจัยในชั้นเรียนคืออะไร แล้วมันเหมือนหรือต่างจากคำว่าวิจัยที่คุณครูอี้กันนะคะ โดยส่วนใหญ่ยังไงถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกรณีศึกษากันเลยค่ะ ยกตัวอย่างกรณีศึกษาหนึ่งตัวอย่างนะคะ กรณีศึกษานี้เป็นของคุณครูท่านหนึ่งนะคะ ที่ประสบปัญหาเด็กกลุ่มหนึ่งในห้องเรียนไม่ส่งการบ้านทำยังไงก็ไม่ส่งการบ้านนะคะ โดยที่ผ่านมาคุณครูจะใช้วิธีเรียกเด็กกลุ่มนี้มาว่ากล่าวตักเตือน บางทีก็ขู่เด็กนะคะว่าถ้าไม่ส่งการบ้านอาจจะเรียนไม่จบ แต่ไม่ว่าจะทำวิธีใด ๆนะคะ สุดท้ายเด็กก็ไม่ยอมส่งการบ้านอยู่ดี จนคุณครูเริ่มนำปัญหาเนี้ยนะคะ มาใช้การวิจัยในชั้นเรียน หาวิธีแก้ปัญหาอื่นๆ ที่ไม่ใช่วิธีเดิมๆที่เคยใช้ และวิธีหนึ่งนะคะที่พบว่า work มากๆ คือทำแบบประเมินสะท้อนคิดให้เด็กนะคะ ใช้เวลาเด็กส่งการบ้านหนึ่งครั้ง เด็กก็จะได้แบบประเมินสะท้อนคิดนี้ไป ให้เด็กเนี่ยนั่งใคร่ครวญอยู่กับตัวเองว่าได้พัฒนาตัวเอง หรือว่าได้คุณค่าอะไรเพิ่มเติมจากการทำการบ้านนี้บ้างนะคะ เป็นวิธีการที่ค่อยๆ เปลี่ยนพฤติกรรมของเด็ก ให้เด็กเห็นคุณค่าของการส่งการบ้าน แต่แบบประเมินสะท้อนคิดนี้นะคะ นอกจากจะพัฒนาตัวเด็กกลายเป็นว่ามันไปพัฒนาตัวคุณครูด้วย เพราะว่าพอคุณครูต้องมาอ่านแบบประเมินสะท้อนคิดของเด็กๆ ทุกๆ ครั้งทุกๆ ครั้ง ก็เริ่มเห็นว่าอ๋อเด็กบางคนเนี่ยเขารู้สึกว่าการบ้านเนี่ยมันไม่เชื่อมโยงกับชีวิตของเขา เขาไม่รู้ว่าเขาจะทำไปทำไม คุณครูก็ต้องเริ่มปรับการบ้านนะคะ เพื่อให้มันเหมาะสมกับเด็กมากขึ้น เพื่อให้เด็กรู้สึกว่าสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้มากขึ้น แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ พอคุณครูเนี่ยต้องมาเริ่มปรับตัวเขาเองก็เริ่มมีทัศนคติที่เปลี่ยนไป คือเริ่มฟังเสียงเด็กมากขึ้น เอาเด็กเนี่ยเป็นศูนย์กลางมากขึ้นนะคะ ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการทำวิจัยในชั้นเรียน ซึ่งเปลี่ยนทั้งเด็กแล้วก็ทั้งครูด้วยค่ะ จากกรณีศึกษาเมื่อสักครู่นะคะ เราจะมาอธิบาย concept ของการวิจัยในชั้นเรียนร่วมกันนะคะ ซึ่งคุณครูบางท่านก็อาจจะเข้าใจการวิจัยในชั้นเรียนอยู่แล้ว ก็ถือว่าวันนี้มาทบทวน concept ร่วมกัน ข้อที่ 1 การวิจัยในชั้นเรียนคืออะไรนะคะ การวิจัยในชั้นเรียนเนี่ยเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือการวิจัยเชิงปฏิบัติการนะคะ ถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า action research action เนี่ยคือการปฏิบัติ ส่วน research เนี่ยคือการค้นหาสิ่งที่เรายังไม่รู้ รวมกันนะคะก็คือการที่คุณครูค้นหาวิธีการต่างๆเพื่อพัฒนาห้องเรียนของคุณครูเพื่อพัฒนาเด็กนักเรียนของคุณครูเองนั่นเองค่ะข้อ 2 นะคะการวิจัยเชิงปฏิบัติการแตกต่างยังไงกับการวิจัยทั่วๆไปการวิจัยแบบคลาสสิกที่คุณครูส่วนใหญ่เขากลัวกันนะคะการวิจัยแบบคลาสสิกกับการวิจัยแบบปฏิบัติการแตกต่างกันอยู่ประมาณ 2 เรื่องใหญ่ๆนะคะเรื่องแรกก็คือตัวผู้วิจัยค่ะถ้าการวิจัยแบบคลาสสิกนะคะตัวผู้วิจัยเป็นคนนอกนะคะไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับการวิจัยครั้งนั้นแต่การวิจัยแบบปฏิบัติการนะคะผู้วิจัยเป็นคนในนะคะคุณครูเนี่ยเป็นศูนย์กลางของการวิจัยเลยแล้วก็มีส่วนได้ส่วนเสียเต็มๆนะคะกับการวิจัยครั้งนั้นถ้าทำได้ดีแก้ปัญหาได้คุณครูก็ได้รับประโยชน์เด็กนักเรียนของคุณครูก็ได้รับประโยชน์เต็มๆเลยค่ะเรื่องที่2ที่แตกต่างกันนะคะคือมุมมองทัศนคติของผู้วิจัยสำหรับการวิจัยแบบคลาสสิกเนี่ยนะคะมุมมองทัศนคติของผู้วิจัยห้ามนำมาใส่ในการวิจัยเด็ดขาดการวิจัยต้องเป็นกลางนะคะหรือว่าที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า objective ส่วนการวิจัยเชิงปฏิบัติการเป็นการวิจัยแบบ subjective นะคะแสดงว่าความคิดความเชื่อของคุณครูเป็นพลังผลักดันให้คุณครูทำวิจัยในเรื่องนี้ดังนั้นสิ่งเหล่านี้สำคัญมากๆต้องนำมาใส่ในการวิจัยค่ะดังนั้นคุณครูก็จะเห็นแล้วนะคะว่าการวิจัย2รูปแบบนี้ไม่เหมือนกันนะคะครูท่านไหนที่มีความรู้สึกไม่ดีกับการวิจัยแบบคลาสสิกแบบทั่วไปนะคะก็อยากให้ลองเปิดใจให้การวิจัยในชั้นเรียนดูค่ะสำหรับข้อที่3นะคะประโยชน์ที่ได้รับจากการทำวิจัยในชั้นเรียนทายสิคะว่าใครจะได้รับประโยชน์สูงสุดจากการทำวิจัยในชั้นเรียนหลายๆท่านเนี่ยคงตอบว่านักเรียนใช่ไหมคะแต่ว่าความจริงแล้วในหนังสือเล่มนี้นะคะแล้วก็จากประสบการณ์ตรงของดลไม่ใช่นักเรียนนะคะคนที่จะได้รับประโยชน์สูงสุดคือตัวคุณครูเองค่ะถามว่าได้รับประโยชน์ยังไงนะคะคือว่าคุณครูจะเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะคะจากการทำวิจัยในชั้นเรียนเรื่องที่จะเข้าใจที่สำคัญที่สุดคือคุณค่าที่คุณครูยึดถือซึ่งคุณค่าเหล่านี้มันจะมาควบคุมพฤติกรรมของคุณครูที่คุณครูทำในห้องเรียนที่คุณครูทำกับนักเรียนหรือแม้แต่ที่คุณครูทำกับเพื่อนคุณครูด้วยกันคุณค่าในที่นี้นะคะในหนังสือแบ่งออกไว้เป็น2เรื่องคุณค่าเรื่องแรกคือคุณค่าที่คุณครูมองต่อเรื่องของความรู้และคุณค่าเรื่องที่2คือคุณค่าที่คุณครูมองนะคะต่อเรื่องการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นฟังแล้วงงใช่ไหมคะงงนะคะเดี๋ยวเราค่อยๆไปด้วยกันช้าๆนะคะคุณค่าที่คุณครูมองต่อเรื่องของความรู้มันจะกำหนดพฤติกรรมของคุณครูอย่างเช่นนะคะคุณครูประเภทหนึ่งอาจจะมองว่าความรู้เป็นเหมือนก้อนวัตถุที่มีอยู่ในตัวคุณครูแล้วคุณครูเนี่ยก็จะต้องค่อยๆส่งผ่านก้อนวัตถุนี้ไปที่ตัวนักเรียนนะคะเหมือนคล้ายๆทายาทอสูรคายตะขาบนะคะแต่คุณครูอีกประเภทหนึ่งเขามองว่าความรู้อยู่ในตัวของนักเรียนอยู่แล้วครูมีหน้าที่จัดกระบวนการดึงความรู้เหล่านั้นออกมาจากตัวนักเรียนให้นักเรียนได้เห็นศักยภาพในตัวเองคุณครูสองแบบนี้มีความเชื่อในเรื่องของความรู้ที่แตกต่างกันซึ่งจะนำมาสู่พฤติกรรมในการจัดการเรียนการสอนที่แตกต่างกันสำหรับคุณค่าที่2นะคะเป็นคุณค่า ที่เรายึดถือจากการปฏิบัติตัวต่อผู้อื่น ผู้อื่นในที่นี้อาจจะเป็นนักเรียนนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนครูด้วยกัน ยกตัวอย่างนะคะ อย่างในกรณีศึกษาที่โดนเล่าไปตอนต้น คุณครูท่านนั้นแต่เดิมนะคะ มีความคิดความเชื่อนะคะ มีคุณค่าที่ยึดถือก็คือว่าคุณครูมีอำนาจเหนือนักเรียน ดังนั้นคุณครูจึงสั่งการนะคะ ให้เด็กส่งการบ้าน มีอำนาจในการตำหนิดุด่าว่ากล่าวเด็กนะคะ เมื่อเด็กไม่ส่งการบ้าน แต่เมื่อเขาทำวิจัยเชิงปฏิบัติการไปเรื่อยๆ เขาก็เริ่มมีความคิดความเชื่อที่เปลี่ยนไป แล้วก็เริ่มมองเห็นว่าจริง ๆ แล้วคุณครูกับนักเรียนเท่าเทียมกัน ดังนั้นไม่ใช่แค่ว่านักเรียนเนี่ยจะต้องฟังเสียงคุณครู คุณครูก็ต้องฟัง feedback นักเรียนเหมือนกัน คุณค่าที่เปลี่ยนไปนี้เนี่ยมันก็จะมากำหนดพฤติกรรมของคุณครูใช่ไหมคะ ให้คุณครูประพฤติปฏิบัติตัวในอีกรูปแบบหนึ่ง สิ่งที่น่ากลัวมากๆนะคะ คือคุณครูบางท่านหรือหลายท่านเลย อาจจะมีความเชื่อว่าตัวเองมีคุณค่าที่ยึดถือแบบหนึ่ง แต่การปฏิบัติตัวเป็นอีกแบบหนึ่ง นั่นเป็นเพราะว่าจริง ๆ แล้ว คุณค่าที่แท้จริงที่ควบคุมการปฏิบัติตัวอยู่ มันเป็นคุณค่าคนละแบบกับที่เราเข้าใจนะคะ วิจัยในชั้นเรียนเนี่ยเป็นเครื่องมือที่สำคัญมากๆ ที่จะทำให้เราเข้าใจจริง ๆ ว่าคุณค่าที่เรายึดถือจริง ๆ คือเรื่องอะไร ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ concept ของการวิจัยในชั้นเรียน โดยสรุปเนี่ยดนอยากจะเชียร์ให้คุณครูหลาย ๆ ท่านที่อาจจะมองการวิจัยในเชิงลบเนี่ยนะคะ ให้หันมาลองเปิดใจให้กับการวิจัยในชั้นเรียนดู เพราะว่านี่เป็นเครื่องมือที่สำคัญมาก ๆ ในการพัฒนาตัวคุณครูเองนะคะ ให้คุณครูเนี่ยเข้าใจตัวเองได้มากขึ้น แล้วก็เกิดผลพลอยได้ที่เด็กนะคะสำหรับคุณครูที่รู้สึกมีกำลังใจรู้สึกฮึกเหิมนะคะ อยากจะทำวิจัยในชั้นเรียนแล้ว แต่ไม่รู้จะเริ่มทำตรงไหน จับต้นชนปลายไม่ถูกนะคะ ดนมีลิงก์ข้างล่างค่ะ อยู่ในตรง description นะคะ อยากให้คุณครูเนี่ยไปกรอกข้อมูลในนั้น เมื่อมีคุณครูปริมาณที่มากเพียงพอนะคะ อาจจะสัก 10 คน 12 คนต่อ 1 รอบ เราจะเปิดเป็น batch ของการเรียนรู้ร่วมกันนะคะ เพราะว่าดนเองเนี่ยก็มีคุณค่าที่ยึดถือนะคะ ก็คือยึดถือว่าความรู้ไม่ได้อยู่ที่ตัวดนคนเดียวนะคะ ความรู้อยู่ที่คุณครูทุกๆท่าน ดนเนี่ยเป็นเพียงพื้นที่นะคะ ให้คุณครูที่อยู่ต่างโรงเรียนเนี่ยได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ เราจะได้ทำวิจัยในชั้นเรียนไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็เผื่อว่าวันหนึ่งนะคะ มันจะได้กลายเป็นแบบประเทศสิงคโปร์นะคะ ที่การวิจัยในชั้นเรียนเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจ แล้วก็ผู้ที่ทำผลงานด้านนี้ออกมาได้ดี เป็นเรื่องที่มีเกียรติมากๆ เอาละค่ะ วันนี้ดนไปแล้วนะคะ ใครสนใจก็อย่าลืมลงชื่อด้านล่างนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย